สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ป้าน้าอาครับ วันนี้นะครับ เป็นช่วงเย็นของวันอังคารนะครับที่ สิบสี่ เดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ฝนก็กำลังตกปล่อยๆนะครับ ก็ มีหนักบ้างแล้วก็เบาบ้างนะครับ วันนี้นะครับตั้งใจจะมาตัดอ้อยนะครับ ก็เป็นอ้อยสายน้ำผึ้งนะครับ อ้อยพันธุ์นี้นะครับ เขาก็มี จุดเด่นของเขาก็คือ นะครับ เขาเป็นได้ทั้งอ้อยรีดน้ำนะครับสำหรับการรีดน้ำแล้วก็ นะครับสำหรับ เคี้ยวหรือควันก็ได้นะครับ ส่วนนะครับด้านความกรอบหรือว่าความเปราะของเขาก็ ก็มีอยู่ในตัวนะครับ ยังไม่เหมือนกับอ้อยพันธุ์อื่นๆนะนะครับ อ้อยพันธุ์นี้ก็ นะครับต้นกำเนิดนะครับ ก็น่าจะเป็นนะครับทางภาคใต้นะครับของพี่น้องเรานะครับ ที่ปลูกกันเยอะนะครับ สำหรับนะครับลักษณะทั่วไปนะผมก็ได้นะครับ พูดผ่านคลิปนะครับ สองสาม คลิปที่ผ่านมานะครับ เกี่ยวกับอ้อยลักษณะนี้นะครับ ก็คืออ้อยสายน้ำผึ้งเนี่ยนะครับ ว่าเขามีคุณสมบัติยังไงเนาะนะครับ วันนี้ผมก็เลยตั้งใจนะครับ มาตัดอ้อยนะครับ เพื่อ นำมาทานนะครับ อยากกินของหวานเนาะนะครับ ช่วงยามเย็นนะครับ ที่ เลือกสวนไรนาของเรานะครับ พอดีก็ปลูกไว้จำนวนหนึ่งนะครับ ส่วนที่ขยายก็ ขยายไว้ตอนนี้ก็ประมาณนะครับ ยี่สิบ กอประมาณโดยประมาณนะครับ ก่อนที่ผมจะเหลานะครับ เหลาเพื่อ นะครับ ทานสดนะครับ ผมก็ จะทำความสะอาดนะครับ ซึ่งการทำความสะอาดเนี่ยครับ มันก็ช่วยในเรื่องนะครับ การกำจัดพวก พวกราดำนะครับ พวกราที่ขึ้นตามลำปล้องของเขาครับ ที่เป็นราดำๆนะครับ ครับพี่ป้าน้าอาครับ หลังจากที่เรานะครับล้างนะครับ ก็จะได้อ้อยออกมาลักษณะนี้นะครับ ก็ถือว่านะครับ อ้อยของเราสะอาดนะครับ พี่ป้าน้าอาครับ ก็ถือว่าเรื่องความสะอาดก็ นะครับ เป็นเรื่องสำคัญเนาะนะครับ เพื่อนะครับเรารีดน้ำแล้วก็ได้ส่งต่อให้กับผู้บริโภคเนี่ยนะครับ ถ้าเราไม่ดูแลเรื่องความสะอาดนะครับ โดยเฉพาะตามบริเวณนะครับลำปล้องของเขาเนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนะครับ คราบฝุ่นนะครับ พวกเชื้อรานะครับ สีดำๆอย่างเงี้ยนะครับ หรือเขม่าอะไรมาติดอย่างเงี้ยนะครับ มันก็มีโอกาสที่จะทำให้คราบเหล่านั้นนะครับ แฝงไปกับน้ำอ้อยนะครับ ซึ่งไม่เป็นผลดีสำหรับนะครับ สีของน้ำอ้อยของเราที่ส่งต่อให้ผู้บริโภคนะครับ หรือว่าลูกค้าของเรานะครับ ก็ออกมาสวยนะครับ หลังจากที่เราล้างล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะนะครับ ก็ล้างไว้ทานนะครับท่านผู้ชมเนาะ ล้างไว้ทานสดนะครับ สำหรับนะครับลำที่ผมจะทานสดนะครับผมก็จะเหลาเปลือกนะครับให้หนานิดนึงเนาะนะครับ เพื่อให้ง่ายต่อกันนะครับเคี้ยวนะครับหรือว่ากัดเนาะกัดลักษณะ นะครับท่อนอ้อยสดนะครับก็ใช้นะครับมีดเหลานะครับ คล้ายๆนะครับ ด้ามหนังยางสติ๊กนะครับ ก็จะออกมาลักษณะนี้ครับทีนี้มาดูความกรอบหรือว่าความเปราะของเขาเนาะ เนี่ยฮะก็ออกมาลักษณะนี้นะครับ อ้อยอายุเก้าเดือนนะครับก็ถือว่านะครับ เขามีความกรอบดีนะครับอ้อยพันธุ์นี้เนาะนะครับอีกอย่างก็ นะครับ การความเป็นเสี้ยนมันก็ไม่ค่อยเป็นเสี้ยนเท่าไหร่นะนะครับ ก็เคี้ยวง่ายครับ นะครับ เคี้ยวง่ายแล้วก็ ถ้าหากจะไปเปรียบเทียบกับอ้อยสิงสิงคโปร์นะ คนละอย่างกันนะท่านผู้ชมนะ สิงคโปร์เนี่ยมันมันนะครับ ซังเขาอาจจะนิ่มนะครับนิ่มกว่าตรงนี้นะครับแต่ว่า เวลาเรากัดเคี้ยวเนี่ยนะครับกัดไม่ได้หรอกท่านผู้ชมมันเหนียวนะครับแต่ว่าอันนี้มันมีความกรอบนะครับกัดเคี้ยวง่ายนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับ เวลาเรากัดออกนะครับ เนื้อเขาจะออกมาเป็นริมเป็นริมอย่างเงี้ยครับ วันนี้ก็เลยมาถ่ายคลิปนะครับให้พี่ป้าน้าอาได้ดูเนาะนะครับเออถ้าจะคิดจะปลูกอ้อยนะครับ สักอีกหนึ่งชนิดพันธุ์เนี่ยนะครับอ้อยพันธุ์นี้ก็น่าจะหามาปลูกนะครับ ผมก็ปลูกไว้จำนวนหนึ่งเนาะนะครับยี่สิบหลุมประมาณยี่สิบหลุมนะครับตอนนี้กำลังขยายนะครับก็ยังเล็กนะครับ ทีนี้นะครับ กรณีที่ เรานะครับจะรีดน้ำเนาะนะครับการเหลาของเราเนี่ยก็ เหลาพอพองบางนะครับพอขูดเปลือกเขาออกเนาะนะครับ หลังจากที่เราเหลาพองบางหรือว่าขูดเปลือกเขาออกเล็กน้อยเนี่ยครับเราก็จะเห็นนะครับ ไอ้ส่วนเนื้อในของเขานะครับก็จะมีสีเขียวนะครับเมื่อกี้จะออกสีขาวใช่ไหมครับ ผมเคี้ยวลักษณะทานสดเนาะเมื่อกี้เนี่ยนะครับ อันนี้กรณีเรานำไปรีดน้ำนะครับก็จะเหลาบางๆอย่างนี้ครับ นี่ครับ เห็นไหมฮะก็จะออกสีเขียวนะครับ ตามลำปองเขานะนะครับ ก็สีเขียวตรงนี้แหละครับที่จะไปทำให้น้ำอ้อยนะครับมีสีเขียวแล้วก็เวลาเรารีดน้ำออกมาจะมีสีเขียวอมเหลืองนะครับเป็นสีที่สวยมากนะครับสำหรับอ้อยพันธุ์นี้นะครับสีน้ำของเขา รสชาติดีนะครับ หอมหวานนะครับทานง่ายนะครับอร่อยนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ นำเรื่องราวของอ้อยอีกชนิดหนึ่งพันนะครับที่ นะครับหน้านะครับหามาปลูกเนาะนะครับอาจจะปลูกไว้ทานไว้กินนะครับ เล็กๆน้อยๆนะครับขอบคุณมากนะครับที่ติดตามคลิปจบนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ